สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Minecraft เราจะทำภารกิจอะไรดี
มาแล้ว
ภารกิจของเราคือ ทำบ้านใต้น้ำ
บ้านป้าป๋าใช่ไหม
อ้าว ประตูเปิดยากอีก บัดซบจริงๆเลย
ป้าป๋า อันบ้านใคร ป้าป๋านะที่หนูบ้านอยู่ที่นี่นะ
<laughs> เข้าไม่ได้
ก็ได้
โอ้ย เข้าไม่ได้ ประตูออโต้เลยเนี่ย โอ้ย ไม่ได้อะ ทุบทิ้งแม่งเลยไหม
ทิ้งมากเลย
<laughs> ทำไมเข้าไม่ได้ โอ้ย ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้
งั้นก็มัน
โอ้ย เข้าได้แล้ว โอ้ย พระเจ้าจอร์จ ยากมาก
เฮ้ยป้าป๋าที่นั่งไหนนะ
ลูกอยู่ไหนเนี่ย
หนูนี่
โอ้ย นี่คือบ้านใต้น้ำนะครับ
บ้านป้าป๋าโดดนี่ทำไม กระโดดไม่ใช่หรอดูไหนเนี่ย กระโดดไม่ได้ นี่ มันบ้าไปนี่แน่นอน ป๋าต้องดีจริงๆ เป็นบ้าตรงนี้
อะไร
เป็นบ้าตรงนี้
เราต้องทำอะไรเนาะ
บ๊ายบาย
เรามีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่มีกับ
ไม่มีอะไรเลย เราต้องไปทำอาวุธก่อน
ตาบูทำไม เอาป้าป๋า
เปิดยังไงเนี่ย เปิดยากอีก
ป้าป๋าหนูจะ ให้หน่อย
<laughs> ต้องเปิดให้ใช่ไหมถึงเข้าได้
ป้าป๋ามันมีปลาด้วยนะ
ก็มีสิ
มัน มีอะไรอ่ะ
มีปลา
ป้าป๋า
นี่มีทราย
ป้าป๋า ลงน้ำทำไมเนี่ย
ป้าป๋ามาขุดทรายเล่น
ป้าป๋าเก็บตายแล้วอ่ะ
ยัง โอ้เจอหินขุดยากจัง อุ้ยหายใจไม่ทันละ เดี๋ยวรู้สึกว่ามีผี อยู่แถวนี้ ถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่า
ป้าป๋าถอยหน่อยตรงนี้มันมา
ใช่ซอมบี้มา บ้านใต้น้ำเรา เดี๋ยวอุ๊ยเดี๋ยวใครตี อ๋อตกใจหมด
ป้าป๋า
นึกว่าผี
ป้าป๋า
นี่ไงผี
ป้าป๋า
เจอตัวละ
ป้าป๋า
มันมาแล้วลูกสู้หน่อยช่วยหน่อยดิ
เข้าบ้านไม่ได้หรอก
มันเข้าบ้านไม่ได้ใช่ไหม
มาตีไม่ได้
ตีได้สิยังตีพ่อได้อยู่เลย
มาตีไม่ได้มาตีน่ะ
ตีช่วยพ่อหน่อย เร็ว
ออกไปออกไป ออก
โอ้
ออก
โอ้ยพ่อเจ็บพ่อเจ็บ
ไป ออกไปออกไปออกไป
เย้ชนะแล้ว เราไม่มีอะไรเลยวงอาวุธก็ไม่มี
หนูก็ไม่มีเหมือนกัน
เข้าบ้านหลังนู้นดีกว่า
อ่ะ
ไปเข้าบ้านหลังนู้นกัน
ใช่
ผีดุเหลือเกินดูหน่อยผีอยู่บนหลังคาบ้าแล้ว
อุ้ยเราจะทำยังไง
โอ้โหดูผีอยู่บนหลังคา 3-4 ตัว
เราจะทำยังไงดี
ไม่รู้ ตายแล้วผีขึ้นบนหลังคา
เดี๋ยวต้องชูวันให้ข้างบนน่ะ
นอนไม่ได้แหละต้องเอาเตียงไปนอนบ้านนู้นนะเนี่ย
จริงเหรอ
จริงสิ มีประตูเปิดไว้ก็ไม่เข้ากัน
ขาชอบตรงนั้นขาชอบตรงนี้
เอาเตียงไปบ้านนู้นดีกว่า เอาสีแดงแล้วกัน
แล้วเอาสี
สีอะไร
อันนี้ปะสีฟ้าน่ะ
สีชมพูครับลูก
เราจะเอาเห็น
ทุบดิอ้าวนั่นสีแดง
สีอะไร
โอเค
เขาบอกว่า
อ้าวเปิดประตูทิ้งไว้ทำไมผียิ่งดุอยู่เฮ้ย ตกใจหมด ป่ายิ่งระแวงอยู่
ป้าป๋า
ผีอยู่บนหลังคาบ้าบอคอแตก
เอ้ยเดี๋ยวจะโมตกก่อน
บนหลังคาเขามีอะไรหรือเปล่า
ป้าป๋า
ฮะ
ป้าป๋านู่นน่ะ
นี่มาบ้านหลังนี้แล้ว
เมื่อหลังนี้
นี่บ้านหลัง2ชั้นเนี่ย3ชั้นเนี่ย
ต่างชั้นเหรอ
นี่พ่อทำนั้นไว้ สระว่ายน้ำแต่ทำยังไม่เสร็จเลย
มันยังไม่เสร็จเหรอ
ใช่น้ำมันยังไม่เต็ม รอ ต้องคราฟของใหม่ ของไม่มีอะไรเลยตอนนี้
ป้าป๋าหนูเล่นขาว่ายน้ำ
เหรอสนุกไหมล่ะ
สนุก ที่หนูทุบไว้อะทุ
ไหนอะ ทุบตัวไหน
บ500 บาท
ทุบ500 บาทเลยอ่ะอ๋อมาแล้วโอเค ให้ใครมาเอาทรายมาไว้ตรงนี้
หนูน่ะ
ทำที่นอนกันนอนตรงไหนดี
นอนตรงนี้แหละ
ตรงนี้นะโอเค วางละ
วางไม่ถึง
เดี๋ยวที่นอนพ่ออยู่ไหน เอ้าเพราะว่าเก็บที่นอนมาแล้วนะ ฮะ
วัน
เอ้าที่นอนพ่อหาย เฮ้ย
หนูนี่
เอาหนูมีกี่อัน
อะไรก่อน
วางสิวางที่นอนให้พ่อหน่อย เพราะมี2อัน
นี่
วางเลยวางเลย วาง2อันเลย
ว่าของอันบ้า
บ้าอะไรเราก็วางให้พ่อด้วย โอเคคนละอัน
อ้าว
มานอนเลย
ทำไมทุบไม่ได้เดี๋ยว
นอนสินอน
หนูยังไม่นอน
เอ้าแล้วพ่อจะนอนกับใครอ่ะ
นักกับหนูไงเอ้า
เอ้า
บ๊ายบาย
โอ้เอ้า
หนูจะนอนตรงนี้อุ้ย
โอ้โห คิดได้ไงว่านอนตรงนี้ โอเคเช้าแล้ว
ไม่มีหมอด้วยกับพี่เป้
ไหน
นี่ไง
มอกับชิปเปอร์อุ๊ย มือลั่นเวละกระจกแตก
ป๊าป๋าอย่าทุบกระแตกดิ
ป้าป่าขอโทษเดี๋ยวป้าป่าซ่อมให้
ป้าป๋า
เดี๋ยวป้าป่าซ่อมให้เลย นี่
โอ้ย
เอาไปอีก
เอา
เอาไม้ไปเผา อันนี้เผาได้ปะไม่ได้ เอาหมูไปเผาได้ปะ รอกระจกแป๊บหนึ่ง โอเคกระจกได้แล้ว1อัน
เฮ้ยด้วย เฮ้ยไอ้บ้า
เอา
เฮ้ย
ได้อันเดียว เอาใครขโมยอะไรไปหรอ
เอ้า
กระจกได้อันเดียว อันเดียวก็ใช้ไปก่อน โอเค เอ้ยมาตีพ่อทำไม
ป้าป๋าของหาหน่อยหนูไม่มีหาร
ไป แล้วพ่อมีไหมล่ะ ก่อนอื่นเราก็ ไปตัดต้นไม้ก่อน มีอะไรมั่งเนี่ยไม่มี มีประตูไว้ทำไม มีพลอยมีเพชรมีอะไร ตัดต้นไม้ก่อนละกันไม่มีอาวุธเลยเลย
เดี๋ยวคิดเป้มันมานู่น
โอ้ยเจอแล้ว creeper ถอยดีกว่า โอ้โหมีแต่ creeper ทั้งนั้นเลยลูกเอ้ย หนีมันไม่ได้แน่
หนูข้ามกล้าก่อน กล้าดี
มันตามพ่อเป็นไรเลย
ฆ่าได้ วาย
หันหลังดูสิ อ้าว ลูกโดนระเบิดเหรอ
ไม่ใช่หนูนั่งงงมันจะบี หนูแค่ให้ดูหมอ ป้าป๋าหนูจะตัดต้นไม้กัน กดดิน
เดี๋ยวไปคาบของก่อน creeper ไปไหนล่ะ เนี่ยรอยระเบิดเนี่ย รอยระเบิด creeper ระเบิด
เฮ้ยป้าป๋า
ครับ
กูดมันตายมะ กูดมันตายมะ
ทำอะไรมันล่ะถึงจะตาย
ไม่ตาย หนูตีมันได้ถึง
ลูกไปทำอะไรมัน ตีมันเฉยๆ
อ้าวป้าป๋าทำไมมีอันนี้มีเหล็ก มีหาด้วยอ่ะ
ฮะ
แค่ตัดหญ้า ตัดดินตัดหญ้าตัดดิน ป้าป๋ามาน่ะตัดหญ้า เอามาเอามา
โอ้
ป้าป๋าเอามาน่ะหญ้าน่ะเอามา
ไม่เอาไม่เอา
ทิ้ง
เดี๋ยวพ่อไปตัดต้นไม้ต่อนะ
เราดูอันนี้นะ
ใกล้มืดแหละไวจังวะ ครับ อยู่บ้านก็ได้เดี๋ยวพ่อไปตัดต้นไม้คนเดียว
หนูกดนี้ก่อน มีความ บ้าน มันก็ได้ เอาบ้าน เอาบ้าน ป้าป๋าดูหน่อย
ตัดต้นไม้อยู่ครับ
ดูนี่เหรอ
ใช่
แล้วป้าป๋าจะเปลี่ยนกันด้วยไหม
เปลี่ยนอะไรเหรอ
เปลี่ยนปลูกข้าวอ่ะ
อ๋อลูกจะปลูกต้นไม้ข้าวเหรอ ได้ได้ ปลูกต้นข้าวเป็นเปล่า
นี่
ปลูกยังไง
ปลูกนี้นะ เห็นไหมปลูกได้
อ๋อพี่พัดปลูกไว้อะ ไปเก็บสิมีข้าวเปล่า
อุ้ยมาเป็นลูกมันด้วย น่ารักจัง ทำไมแกะน่ารัก แกะน่ารักนะ
น่ารักสิครับ
ดู แล้วตัวหนึ่งหางนะ
เสียงผีมาอีกแล้ว
ป้าป๋าต้องตัดต้นไม้ไปเลย
ใช่ป้าต้องตัดต้นไม้เสียงผีแถวไหนวะ ยิ่งร้อนๆอยู่
เอ้ยป้าป๋าแล้ว
<laughs> พ่อจะทำบ้านต้นไม้ด้วย ดีปะ
ดี พ่อป๋าทำอะไรเนี่ย พ่อป๋าหาย
หืม
พ่อป๋าลองเปลี่ยนดู
อยู่ไหนลูกอยู่ไหน
อยู่นี่
เอ้า ไม่พ่อจะไปหาอยู่ไหนล่ะ อยู่ไหน
อยู่นี่
เล่นน้ำอยู่เปล่า
ยัง
ว้าน้ำใสจัง
ป้าป๋าที่รักตรงนั้น
สระว่ายน้ำไง นี่ผีมาลงด้วย ลูกอยู่ไหนลูก
ป้าป๋าโอเค เอานี้ไปก่อน
ฮะ
เอานี้ไปก่อน
เดี๋ยวพ่อจะคราฟอะไรดีเนาะ
ป้าป๋าทำไมผีมันเละจัง ป้าป๋าทำไมผีมันเละอ่ะ ป้าป๋าทำไมผีมันเละอ่ะ ตาย ตายเลยนะ โอ้ยหนังนี่ ป้าป๋าตัวจอมบี้มันมาไก่กับเลยนะ ตาย กับตายนะ พ่อป๋าเดินตรง ป้าป๋า
ก็ป่าเข้าแล้ว ป่าอยู่บ้านแล้วป่าจะนอนแล้ว ป่านอนแล้วนะ เช้าแล้ว
ไปแล้วเราจะทำยังไงดี เด็กเจ้าควับควับควับ มีอะไรมั่งอุ้ย
โอ้ยตกอีกแล้ว
หนูไม่เป็นไร
โอ้ยไก่ตกกับดักเกาแล้ว โอ้ยไก่มันปีนได้ด้วยเหรอ ไม่มีอาวุธใด ไม่มีหัวสติ๊กเหรอ
ไม่มี
อ๋อ
ป้าป๋าดูป้าป๋าดูป้าป๋าดิ
เอ้ยไก่ขึ้นได้ไง
ป้าป๋า มาดิดูข้างบนหนูเบา
ไม่เห็น
ป้าป๋าบังงานหน่อยดิ
ขุดดินก่อน
นี่
อ้าว ใครตาย
หนู ป้าป๋าเอาของให้หนูหน่อยผมไม่มีของอ่ะ ป้าป๋าเอาของให้หนูหน่อย
เอาอะไร
เอาของให้หนูอ่ะ
อ้าว
มี ดีครับ ป้าป๋าเอานี้ไปนะ ป้าป๋า เข้าบ้าน มีของอะไรไหม
อ้าว ผีมาอีกแล้ว ผีเยอะจัง
โอ้ยป้าป๋า
อ้าว กดอะไรวะ
ออกกว่าป้าป๋าออกกว่า
ทำไมกลัวอะไร
กลัวตรงบี้อ่ะ
โอ้ย กลัวเลย หมวกทองเป็นของเรา
ไม่มี
ฮ่าฮ่าฮ่าเราได้หมวกทองอ้าว ไปไหนละหมวกทองกู
ป้าป๋าฆ่าอะไร
พาไปแล้ว หมวกทองหาย อ้าว นึกว่าได้หมวกทอง
ป้าป๋าอยู่ไหน
อดแดกเลย
ไม่แต่อันนี้ ป้าป๋าไปดิ
หมวกทองหาย
แล้วจะว่าดูหายไปไหน ป้าป๋าอุ้ย
ไม่มีอะไรเลย มาไว้ทำอะไร
ดานี่ไง เด็กจี้ตังเด็กจี้ตัง
เราจะไปทำอะไรเนี่ย
มาป้าป๋าเข้าบ้าน มาหนูต้องเข้าบ้านแล้วอ่ะ มาเข้าบ้าน มาเข้าบ้าน มา ป้าป๋าเข้าบ้านหนุนดิ เข้าบ้าน เข้าบ้าน ทน ทน ทนเข้าบ้านเข้าบ้าน
ลงทางซะละ ลงทางซะละ อยากบอกเธอว่ารั
เข้าบ้านเข้าบ้าน
กเธอ เธอคือคนนั้น
ดาคุก
คนที่ทำให้ชีวิตฉันมีความหมาย โอเค <laughs> ประตูคนละสี ช่างกล้า อยากบอกเธอว่าฮัก กัน ฉัน ทำอย่างนี้ไหมใครเอาผักมาปลูกไปวะเนาะ
พี่หาไงพี่หา พี่หานะ
ไฟไม่มี
ดา ลาทุบนะ
ทุบอะไร ยังไม่ได้ทำอะไร
ดาทุบดาทุบดาทุบ
โอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลย เอาปัน
ป้าป๋า นั่นแหละเฮ้ย ป้าป๋าคือว่าด้วย
ของไม่มีเลย
ไปไป
ไม่รู้จะเอาป้ายติดไว้ทำไมไม่เข้าใจ
ป๋าล่ะ
มีกล่องเยอะแยะแต่ไม่มีของอ้าวมันอยู่นี่ไง
ด่า
อ้าว
ป้าป๋าล่ะ
เก็บของมาใส่กระเป๋า ลาแล้วเมืองคนเก่า
ป้าป๋า ป้าป๋าออกดิออกดิออกออก เออ
เอาใครทุบ
หนู
ทุบทำไมอ่ะ
อยากดูป้าป๋า
โอ้ พังหมด
ป้าป๋าสบายนะ
อะไรสบายไหม
เราก็ตกตาอีกนะป้าป๋า
ใครตกกันแน่
ตาย ป้าป๋า
เหนื่อยใจเหลือเกิน
เหนื่อยใจก็กลับบ้าน
เหนื่อยใจเหลือเกิน
เหนื่อยใจก็กลับบ้าน
ทำบ้านยังไม่เสร็จสักที
ทำปูนนี้ก็ยังไม่เสร็จ
ขุดหินที่ไหนดีเนี่ย
น้ำ
อ้าวลืมไปประตูเปิดยากโอ้ยใครทำประตู
ไป
อ๋อน่ะไปไม่เถอะ
มันล็อกอะ
เข้ามาแล้ว
ไปด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยมันบ้าบ้ามันไป
ข้อดี มาดิมา
มันใช่มันเจ็บเจ็บ
เอะอะก็ร้องไห้เอะอะก็ร้องไห้
เด็กอาจก็เดี๋ยวตกถึงหน้า
ไม่หายยังปากอ่ะ
ล้าง
ยังไม่หายอีกเหรอ
หายแล้ว หายแล้ว บ้านมันหายแล้ว
หายแล้วเหรอ
ป้าป๋าเราไปดูปลาทะเลกัน มีปลา
วิวไม่ค่อยดีเลยต้องทุบหินให้หมด
เร็วป้าป๋า
หินเยอะเหลือเกิน
ป้าป๋ามาดู กับของก่อน มีอันนี้ด้วยเว้ย
อะไรอันนี้
ว่า
โอ้โห
เว้ย วัน
โหจะ2 ทุ่มแล้ว
ป้าป๋าต้องขึ้นไปทุบหิน กระเสียมก็ไม่มีต้องทุบหินมาทำกระเสียมอีก
ป้าป๋า หนูเขียนที่ลืม ป้าป๋าหนูเขียนที่ลืมมาทุบสิ
คิด ทำไง
ป้าป๋ามาทุบสิทุบ
ไหน
ทุบเนี่ย ทุบปะ
ทุบอะไร
ทุบเนี่ย
ทุบดิ ทุบได้ป่ะ ใครไปปักป้าป๋าปักอ่ะ
ป้าป๋า ต้องทุบหนูนี่
อะไร
ทุบ
ฮะป้าป๋าทุบเอง โอเค
ป๊าป๊าระวังนะ
แล้วมาทุบป้าป๋าทำไม
เพราะอะไร วะเนี่ย
ไปดีกว่า
ไปก็ได้
อยู่ ด้วยแล้วทะเลาะกัน
ทะเลาะกันทำไมแล้วตดถึงหน้า
เปิดยากอีก เปิดยากอีก เปิดยากอีก
มา
มืดอีกแยะไปนอนดีกว่า มืดไว้ไหว
ไปนอนตรงนู้น ทำไมป้าป๋าไปนอนตรงนู้น
ที่นอนอยู่นู่นนี่ ที่นอนอยู่บ้านนู้นบ้านสองชั้น บ้านสามชั้น ป้าป๋าต้องไปนอนที่นู่น
ป้าป๋ารอหนูด้วย
ป๋าไม่รอหรอก นอนละ
ไม่มามาหนูตกอีกแล้ว มามาละ มาป๋าดีจริงๆ
ก็ขึ้นมาได้เนี่ยเราจะร้องไห้ทำไม มานอน
ล้างหนูปิดประตูแป๊บหนึ่ง ผีเข้า
โอเค